นิสัยมหาเศรษฐีเขามีสิ่งนี้กันทุกคน ข้อแรกก็คือเขาจะเป็นนักลงทุนในตัวเองคำว่าลงทุนในตัวเองก็คือลงทุนในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ข้อที่สองก็คือเขาจะรับคนที่ฉลาดมาร่วมงานร่วมทีมหรือร่วมธุรกิจด้วยนะคะ ข้อถัดมาก็คือนะคะเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่านักสะสมความผิดพลาดหรือความล้มเหลว ทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะเขาเป็นคนที่ลงมือทำเก่ง เป็นนักลงมือทำ ฉะนั้นความผิดพลาดความล้มเหลวเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เขาจะมอง เขาจะไม่มองว่าเป็นความผิดพลาดนะคะ เขามองว่ามันคือประสบการณ์นะคะ ข้อถัดมานะคะ เขาจะเป็นคนที่สื่อสารเก่ง เหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์ แรกๆเขาสื่อสารไม่ได้เรื่องเลย แต่เขาไปเรียนรู้จนเขาสื่อสารถึงเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้นะคะ ข้อถัดมาก็คือนะคะ เป็นนักบริหารเวลา เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของเวลาเป็นอันดับแรกนะคะ อันถัดมานะคะ จะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จะไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จค่ะทุกคน ข้อถัดมานะคะ เป็นคนที่ตื่นเช้า มหาเศรษฐีทุกคนตื่นเช้าทุกคน เพราะเขาจะเอาเวลาในช่วงเช้าออกกำลังกาย เขาเรียกว่าพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือนะคะ นั่นคือเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดของเขา อันถัดมานะคะ ก็คือเขาจะเป็น เขาเรียกว่านักลงทุนหรือกล้าเสี่ยงในสิ่งที่เขามองว่าสิ่งนั้นทำกำไรให้เขาแน่นอน นี่คือนิสัยของมหาเศรษฐีระดับโลกที่เขามีกันทุกคนค่ะ